บานเย็นขาวบ้านเชียงดาวเด่นสง่า ก่อตั้งมานานเนิ่นตามวิถี สิบเจ็ด พฤษภา สองสี่หกหก สุดเปรมปรี เริ่มเดิมมีชื่อมัธยมเชียงดาว สังกัดกองการศึกษาพิเศษ อยู่ในเขตประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม ตั้งครั้งแรกศาลาวัดอินทาราม มัธยมหนึ่งถึงสาม สิบแปดคน นายประยูรเปาโลหิตเป็นครูใหญ่ ท่านนั้นได้พัฒนาจนเกิดผล สร้างคนเก่ง สร้างคนกล้า พัฒนาคน ประพฤติตนงดงามตามครรลอง มินานได้ย้ายมาสร้างในที่ใหม่ ที่นั้นไซร้พันโทประดิษฐ์เป็นเจ้าของ เปิดป้ายใหญ่ในวันที่ สิบสอง ธันวาคมฉลอง สองสี่เก้าเก้า จนมาเป็นโรงเรียนบ้านเชียงดาว ที่ดินราวสองแปลงแบ่งสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเป็นประถมมัธยมล้วน สองเป็นส่วนปฐมวัยในชุมชน ปัจจุบันทำการสอนหลายช่วงชั้น นักเรียนนั้นจากหลายที่ทุกแห่งหน ปีสองห้าหกห้า เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน จากหลายที่หลายตำบลมารวมกัน ผู้อำนวยการวรสิทธิ์ยาวิลาศ ความสามารถมากมีจะกล่าวถึง คุณภาพการศึกษาท่านคำนึง ยังคงหนึ่งคุณภาพโรงเรียนดี มีการจัดส่วนงานเป็นสี่ฝ่าย แบบกระจายอำนาจบริหาร โดยยึดถือตามหลักธรรมาภิบาล พัฒนางานพัฒนาคนจนแข็งแรง หนึ่งกลุ่มงานบริหารวิชาการ เป็นทีมงานผสานความเข้มแข็ง คุณภาพเด็ก คุณภาพครูสู้สุดแรง ผลโอเน็ตชี้แจงความแน่นอน พัฒนาคุณภาพการศึกษา วิชาการก้าวหน้าประจักษ์ผล การันตีรางวัลหลายให้ได้ยน สัมฤทธิ์ผลดังใจคาดหมายพลัน สองกลุ่มงานบริหารด้านบุคคล งานฝึกฝนพัฒนาตนให้สร้างสรรค์ ไอ ดี Plan ครูวางแผนพัฒนากัน ส่งครูนั้นอบรมศึกษางาน จัดทำแผนอัตรากำลังมาวิเคราะห์ ประจบเหมาะกับนักเรียนในสถาน ด้านรางวัลเชิดชูเกียรติอีกหนึ่งงาน ทั้งประสานการเลื่อนขั้นฐานเงินเดือน ออกระเบียบวินัยตามหน้าที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกอบกิจเหมือน ข้าราชการงานหลักมิแช่เชือน งานบุคคลคอยย้ำเตือนตามครรลอง สามกลุ่มงานบริหารแผนงบประมาณ ตามระเบียบราชการให้ถูกต้อง ความโปร่งใสตรวจสอบได้ขอรับรอง แผนกลยุทธ์หนึ่ง แผนพัฒนาสอง สู่แผนปฏิบัติการ ทำบัญชีการเงินพัสดุ ให้บรรลุแนวทางที่ประสาน บุคลากรบริหารแผนงบประมาณ ต้องเชี่ยวชาญรอบคอบตรวจสอบงาน ฝ่ายที่สี่กลุ่มงานบริหารทั่วไป หน้าที่ไซส์มากมายจะกล่าวถึง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นที่หนึ่ง รางวัลซึ่งมีไว้ให้การันตี งานเยี่ยมบ้าน งานพฤติกรรมตามไม่ขาด ปรับภูมิทัศน์ดูสะอาดคือบริหารนี้ จัดการขยะเป็นระบบรางวัลมี คุณภาพนี้มีทีมเก่งเร่งลงมือ โครงสร้างหลักของโรงเรียนสี่ฝ่ายนี้ อีกทั้งมีคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารคณะครูช่วยนำพา พัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกล คุณภาพครูสู่คุณภาพเด็กประจักษ์ผล ประพฤติตนตามแนวทางครูวางไว้ คุณธรรมจริยธรรมชี้นำใจ เจียระไนเพชรเม็ดใหม่ให้น่ามอง เด็กนักเรียนมีความสุขสนุกคิด สุขภาพจิตสดใสไม่มัวหมอง ได้เรียนรู้อย่างมีสุขตามครรลอง เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองคอยพัฒนา เป็นหนึ่งโรงเรียนดีสีตำบล เป็นโรงเรียนต้นแบบการศึกษา เป็นโรงเรียนมาตรฐานเนิ่นนานมา เป็นโรงเรียนภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย